กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันก็มานำ เมียจ่อยเนาะพี่น้องมานำเมียจ่อยไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาตามหาเมียจ่อยนี่ จักตื่นนอนหรือยังเมียจ่อยกับพี่น้อง มื้อวานนี่ก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปแบบว่า ไปนำเขาทีมงานผู้สาวบอยบ่ได้ไป ค่าเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกหลายล่ะ เลยบ่ได้ไป จ่อยตื่นนอนยังวะ เออ โอ้ยทางเข้าบ้าน อื้อ หัวหนีบหัวหนีบ อ๋อหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย มานำเอาเมียจ่อยไปเกี่ยวข้าวซอยได้มื้อนี้นะ จักตื่นนอนหรือยัง ตื่นนอนหรือยังวะ
เพลียเมื่อยแฮง
ตื่นสวยตายแท้ ฮะ โอ้ยเป็นเมียข่อยบ่ได้ดอกตื่นสวยแนวนี้
อ่อนเพลีย
เป้ย มือ พูดหากระตื่นนอนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องนะฮะก็ตื่นเมื่อยแห้ง ตำหูจะตายลบหน้าลบหลัง
สิไหวอยู่บ่แลเกี่ยวข้าวมื้อนี้ซะ
ไหวค่ะ
ไหวไหวไหวพี่น้อง เป็นได้ม่วนอยู่วานนี่
ม่วนอยู่
บ่ได้ไปอันนี้ค่าเกี่ยวข้าวข้าวสุกเนี่ยหลายเต็มถุง
มันสิไปอีกแล้วรอบหน้าไปไปเมืองสังคอน
ไปเมืองสงขลา
แม่นั่น ขี่ขี่ขี่ ผมบักไปเลย
เออ
มันไปรอบหน้า
น้ำบกแห้งแล้วน้ำนะ
อืมจะบกแห้งเปล่า
เห็นเห็นบ่แล้วหลังไอ้เห็นบ่แล้วดินเดินน่ะ
อืม
หรือว่ายัง
เฮ็ดไปละ
เออบกไวเนาะ
น้อยเดียวเองนะน้ำเสกอะความมันบกหลายเติบ
อืมมันบกล่ะ
อืม
ของฝนบ่ตกมันก็บกล่ะ
อืม
อีหยังเดียวนี่หน้าบ่สวยบ่อยากเข้ากล้องอีก
ก็หักเตือนเนาะเออคนเมื่อยแห้งเนาะ
มือเมื่อยแฮง
เพลียพี่น้องเพลียตำหู
ตำหุ่ง
อืม
หลายบ่คนมาเอาน่ะ
เยอะแยะ
บ่อึด
มือ เจ๊บอยกับตำหุงกับมือบาด
ฮะ
เจ๊บอยกับตำตำหุงมือบาด
ได้ยอมมือบาด
มาช่วยพี่น้องมันคนหลาย ออกขาอ้อมแองเนาะ อืมพากระลุมเขามากพี่น้องเอ้ย
อืม
ม่วนเลยเนาะ ทั้งม่วนทั้งม่วนพี่น้อง
กัปตันบ่ได้ กัปตันบ่ได้ไปนำทีมงานของพ่อเฒ่าบอยนะพี่น้องพี่น้าออกมานอกพี่จอยมันจังแจ้ง
น่าสิไปรอบหน้าอยู่พี่น้อง
ไอ้กัปตันก็บ่ได้ไปนำพ่อเฒ่าบอยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าว
แม่น
เกี่ยวข้าวสองมื้อเลยกัปตันก็ มื้อนี้ก็จ้างคนพี่น้องเอ้ยจ้างคนก็จักสิได้จักคนแหละ เดี๋ยวมาคุมเอาเมียอีกไปเกี่ยวข้าวซอยจ้อยซุยก็สิโทรมาเอาจัก
เชื่อ
ซุยเด้สิจ้าง
บริปากกับมัน
โทรมาเอาอย่านะ ถ้าไปของอีซุยนะไม่ต้องมาพูดกันเลยนะ
อืม แล้วก็พยายามหาสนะก่อน
ถ้าไปของยายเงิงนี่บ่ต้องมาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันไม่ชอบ
ไปใส่มันคือการพี่น้อง
อุตส่าห์มานำเอาฮอดเฮือนเลยเนี่ย <laughs> จอย คือบ่ใส่จอยจอยกันซ่าเลยวะ ใส่หญ้า โอ้ยสิไปลักถ่ายเอาตอนเพิ่นเข้าห้องน้ำแล้วคะแนวนี่ <laughs> ต้มหยังอันนี้นะต้มน้ำร้อนบ่ ฮะ อืมดีหยังดีโรคหยัง เออดีโรคกระเพาะ โอ้ เฮาก็เป็นกระเพาะเด้ ซื้อนำไผหาหากยาน่ะ เออบ้านห้วยม่วงเออ อืม พู้นของเพิ่นก็ซองของตาแตกบักใหญ่ เพิ่นสิไปกลกบแล้วนี่คะแนวนี่นะ สาวจ่อยดูคือหยังนี่ โอ้เดินเพิ่นนี่หญ้าเขียวงามอีหลีเดินสาวจ่อย เขียวงามขนาดเดินเฮือนสาวจ่อยเป็นตาเลี้ยงไก่ชนขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะ เออ ละไผ่นะ เออ เฒ่าแม่ก็สิมานำเอาสาวจ่อยไปเกี่ยวข้าว <laughs> บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยกัปตันโทรมาจองตั้งแต่มื้อซืนนี่ หากสาวจ่อยเพิ่นไปไอ้บริจาคประสบภัยน้ำท่วมเนาะ มื้อนี้เพิ่นมานำเอาอีก บ่ทันลูกบาดนี้แม่กับลูกมานำเอา <laughs> ลูกมามาเช้าก่อน
สบายดี
เออ
ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็จะกูทุกคน
ลูกมานำเอาก่อนบ่ทันลูกสาวจ่อย จะว่าจะว่าไอ้ซุยโทรมาเอาแล้วบ่จักว่ายายเงิงโทรมาเอาแล้วบ่จักว่า
เธอเอาเห็นยัง
โทรมาเอาสาวจ่อยแหล้ว
บ่
เอาซุยก็สิจ้างบ่แม่นติเกี่ยวข้าวแม่เฒ่าแหล่ฮะ
เออไม่ทะเลพูนแล้วจ้าง
นั่นแหล้ว แม่เฒ่าแหล่จ้างบ่
อืม
คิดว่าโอ้ยจะว่าลงของแม่เฒ่าแหล่แล้วบ่จักใกล้ๆนะว่า
อืม
เว้ากันบ่เป็นเว้านี่ คันไปของยายแหล่นี่บ่ต้องมาเว้ากันเลยว่าคันแนวนี้วะ <laughs> เว้ากันสามมื้อแล้วว่าเพื่อ
อืม เตรียมแล้วบ่เฮ้ยสิไปนำผัวน่ะ
บ่รถฮุนไดสิออกมาเอาพู้นแหละรอบสวยพู้น
เออ
เฮาออกมาซื้อบัตร
ไปเกี่ยวซอยผัวซะ
<laughs>
ให้ผัวแล้วไวๆผัวแห่งบ่มีอั่นคู่ปากคู่เว้า
หากะครึ่งหากะเกี่ยวข้าวสี่มื้อนะรวมแล้วนะจ้างสองมื้อ
ไปแล้ว ไปแล้วมาไปกอดกันเด้อ
เฮาก็ เฮ้อ
บ่ให้มันแล้วมีแต่ไปกอดกันเลยเลยเด้อ
โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คันกระเทยเมาบาดนี้กัปตันสิบ่อยู่ร่วมวงแล้วพี่น้องเสียโตละเสียโตฟรีพี่น้อง <laughs> คันกระเทยเมาบาดนี้สิบ่อยู่ร่วมวงเด็ดขาดลาบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ตายวุ่นวายขนาด <laughs>
มาอยู่อ่ะมาอยู่อันบ่มาสีบ่
เออโอ้ยว่าตายโลดว่ะถ้าผู้สาวเห็นสิมีไผเอากัปตันอยู่บ่มีไผเอาดอกคันแนวนี่วะ
สิเมื่ออันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
อืม
ให้ลงเตรียมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
โอ้ต้มไก่ได้มื้อนี้เฮาสองโตพู้นจับไว้แหละจับไว้รอสาวจ่อยแหละหนาวเนาะอากาศเย็นเนาะเฒ่าแม่มันก็หมุนมาข้างหูเอา <laughs> อืมเดี๋ยวสิเมื่อก่อนเด้อจอยกินข้าวแต่งโตถาเด้อสิให้เขามาหับเอาเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่หน้าเลยพี่น้องหน้าก็ไกลเติบเด้จากนี่ไปก็หน้าไกลพี่น้องเอ้ยหน้ากัปตันหน้าไกลเมื่อคืนนี้บ่ได้ออกนอนเผาเขาซ้ำเพราะว่าทะละหือเนาะมีแต่เกี่ยวไว้แต่ละมื้อก็สินอนอยู่หน้าพุ่นแหละผู้เดียวโอเคเนาะพี่น้องเนาะออกไปเจอกันอยู่หน้าเนาะพี่น้องบัดนี้สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันที่ไฮนาคือเก่าเนาะพี่น้องไฮใหญ่ลงไฮใหญ่เลยมื้อนี้ที่กัปตันในไฮนาเนาะไอ้เมียจ่อยมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้ไปด้ามเมาแต่เช้าๆพู้น
คันบ่ได้
เออสบายดีพี่น้อง
เมียก็ส่งอายๆเขินๆ
น้ำเมื่อยแห้งค่ะไปบริจาคเมื่อวานนี่
เหนื่อยแห้ง
อืม
เพิ่นไปลงทานแล้วเมื่อยแห้ง
อืม
เออไปลงทานไปเห็นลงทาน
ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้อง
อ่า
จนให้ผัวไปนำเอาฮอดบ่อนนอนพี่น้อง
อืม
สาวซุยก็โทรนำอยู่ซะห้วย
เกี่ยวไปเกี่ยวกับเออเขาแม่น้องเทินอืม
<laughs> แม่นำเทิน
ครับผม
ไม่เพิ่นว่ากูมาจองกูจองแต่มื้อวานนี่เพิ่นว่า
อ่า
ไม่ข้อยเห็นจองแต่มื้อซืนนี่ <laughs> ราคาไปไอ้ลงทานถือวะ
แค่เขาอีกแค่เนี่ย
แม่เด้ว่าโอ้ยกูกูเว้ากับมันแต่มื้อวานนี่เพิ่นว่าข่อยขอเองแต่มื้อซืนนี่วะ <laughs> เออไปของผัวมันก่อนซะเพิ่นว่า
มื้อนี้บ่าวกัปตันหาคนมาเกี่ยวซอยพี่น้องข้าวสุกหลายแหละ
เต็มถุง
ไปนำเอาเมียเช้านี่คันเมีย
เที่ยวสี่คนบ่ได้ดอกเนาะ
บ่มาเกี่ยวข้าวซอยสิบ่เว้านำเพิ่นว่า เพิ่นมาเล่าให้ฟัง พี่ห้ามมาเกี่ยวค่ะพี่ห้าม อันนั้นให้น้าน้องนะ
ตักเนาะ
พี่เอาพี่
เอาแล้วมันบ่สุกเด่น
เกี่ยวรถ
เกี่ยวแล้วบ่
เออ
เอาซะ
เอาเอาเดี๋ยวเรา
ปลาเป็นดอนบ่ปลานะพ่อกระเทิน
พอกระเทิน บ่ต้องปลาเนาะ
อืม
เอาเบิดแล้วเนาะสร้าง หักทั้งนานสร้างนะอยากเคี้ยวอยู่ได้เอื้อว่าขั้นเว้นก็เว้น เออ
เกี่ยวคือกันนี่แหละนี่สำคัญ
บ่ตัวนี้อันนี้อันนี้กลัว
เป็นอย่างมันเหลือง
โอ้สะอาด อย่างนี้เวลาว่าจะมันบ่ดาว เบิ่งจ้างผู้สูบเวลา เบอร์นำว่านี่ติดพ่อนะ เบิ่งในกว่าแม่ลงมายังบ่ได้อู้พอลงมาบ่ได้สอบจักยังเลย
เกี่ยวข้าวซอยกันพี่น้อง
บอกกัปตันเกี่ยวข้าวหาวเด้อมื้อนี้เมียมาพี่น้อง
หาคู่มือนั่นแหละ
<laughs> มัน
ว่านนี่ใส่เบิดมือ
บ่ หาวกว่าเก่ามื้อนี้
ว่านนี่ก็เกี่ยวเบิดมือเบิดเว้น
มันก็เกี่ยวข้าวยาวนะครับ
เกี่ยวหญ้ามันจังมัดงา มันจะบ่ได้มัดหมากมันมัดลำมัน
มื้อนี้เฮาก็ได้คนมาซอยสี่เนาะพี่น้อง สี่คน เพื่อสิได้มานี่ก็แย่งคิวกันบ่ได้เว้าได้นี่พี่น้อง ผู้ใดไปจองก่อนแม่นมาของผู้นั้น ใครนะกัปตันไปเอาเมียมันแต่เช้า <laughs> ไปปลุกเอาหอดบ่งนอนบุ <laughs> คำแม่นสั่นอีซุยเอาไป
พักตบตายไปเลยเนาะ กับตบปลากีหิน
สัมภาษณ์สาวจอยกะสาวจอย ได้มาหน้าผัวอะไรเป็นอย่างไร
รู้สึกมีแห้งพี่น้อง
<laughs> ว่าก็ว่าว่าใส่กล้องนะกว่า
เมื่อยคือเก่า
รู้สึกมีแห้งค่ะ
อืม คันมีแห้งคือบัวมาแต่หึง
แม่น
คือบัวมาแต่หึง คันมีแห้งนะ
ทุกคนยังพอแล้ว
เฮ้
หัวสาคอนเพิ่น
ไปห้องไปคุณแม่ค่ะ
ไปของคุณแม่ก่อน
เย่ ถ้ากับผมบ่มีคนเขาก็เลย
อืม
เขาก็เจ้าเขาก็เจ้า
เออเขาเอาบ้านได้หัวค่ำนะเขาอยากได้วันสามร้อยหัวจอย
อืม
โอ้
เขาคือบ่มาเอาทางนี้เนี่ยเนาะ
แต่เขามาแก่คนงานทางสีแดงลึกไป ใช่ดอกเมียจอยเกี่ยวเขาไว้อยู่
เกี่ยวไว้เมียเพิ่นน่ะเฮ็ดหยังก็ไว
แก้วหลายให้อยู่
ดำนาก็ไว
ถ้าเราไปนอนเงานะ
ล้างถ้วยล้างซ่านก็ไว
เออ
มีแต่แนวไวๆสาวจ่อย
อยู่ไปกินเป็นเบิร์ดด้วยนะ
ผัวว่าสิเอาผมมันปลอมไปใส่ให้อยู่ว่าซะผมนานยาว เกี่ยวเขาแล้วสิไปหาซื้อผมปลอมมาให้เมียก็ว่าซะ
ถ้าเป็นมันสิบ่ลดบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี